กำลังปลูกหญ้าแพงโกลานะครับ เจ้าว่าไถก่อน ถ้ารถไถจนว่าสิบ่ายโมงแล้วบ่ท่าแล้ว เกิดบ่เกิดก็ต้องเกิด ไร่นี่เบิดไป หก หกถุงดำเมื่อกี้นี่หกกระสอบ ประมาณ สอบละสิบโลหกสิบโลน่ะไร่นี่ น่าจะพอ น่าจะพอ พอลังวานอยู่ ทำนาหญ้าแพงโกล่านะครับ บ่แม่นทำนาดอกปลูกให้แพะ ประมาณงานหนึ่ง สิหว่านใหญ่ๆ อันนี้หญ้าแพงโกล่าอันนี้หญ้าแพรก เบิ่งกันจะๆเลย บ่คือกัน เขาบอกมาว่าแพงโกล่านี่มันสิอ่อนกว่าหญ้าแพรกอันนี้หญ้าแพรก มันสิแข็งหญ้าแพรก นี่เราก็หว่าน เราก็ยายเลยเนาะ ยายเลย แล้วก็เหยียบที่หลัง ก็ยายเลย นี่ พอเป็นแบบนี้ก็เหยียบลง แบบนี้เลย เดี๋ยวมื้อแลงฝนก็ตก เหยียบเลย พอบ่พ่อ เหยียบลงเลย
ดินมันแห้งอย่างเดียวได้เป็นห้องบ่เกิดได้ เม็ดมันบ่ทันแห้งครับเห็นบ่
อืม
ตอนนี้มัน
แล้วก็เหยียบลง
เวลาโดนตอนนี้ ถ้ามันปฏิกิริยาต่อไป ถ้าเกิดที่หลังที่แถวนี้มันมีมันมีมันว่า แต่ว่าเป็นน้อยเขามีพ่อน้อยน้อยเขามี อีกถุงหนึ่งลูก
อีกถุงหนึ่งติ เหยียบลงเลย ย่างหาเหยียบ เกิดจั่งใดก็เกิด เกิดมาแล้วฝังตมแล้ว เกิด นี่ได้พ่อกวางหนึ่ง พ่ออยู่นี่หลายกวางอยู่ เบิ่งทางย้ายไปแล้ว นี่เป็นกวางเป็นกวางแบบนี้
นี่ก็เป็นหมองพ่อพันธุ์นี่
นี่ย้ายไปแล้ว ฝนตกมาซ้ำคือสิเกิดอยู่วะหมองนี้ เห็นปะ
มันใส่เลย
ตรงนี้ก็ว่านนี่เผาต่อนี่ก็ห้วยไป เห็นบ่กว้างเลยจ้ะ แพะกินบ่หวาดบ่ไหวถ้าเกิดมา ก็ล้อมไป ล้อมให้แพะเข้ามานี่ พอนะสุดเข้าไปในป่าก่อน นี่กอไผ่มันอยู่ใต้ห่มไผ่เลยนี่ ห่วงอยู่ขอกมันอยู่ มองเลขสามนะ เอาซ้ำนี่ล่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การถ่ายคลิป มาให้ชมกัน เทคนิคต่างๆเป็นไอเดีย ไปแล้วพ่อบ๊ายบายด้วย <laughs>